รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Day วันนี้พวกเราสามสาว Good New แพรจะพาทุกคนไปเติมความเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ซึ่งเพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปพิชิตกันเมื่อ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้พวกเราสามคนก็ได้มาแล้ว ตัวรถทัวร์ค่ะ เราจะไปเลยกัน
ใช่ คือเราก็ได้ตั๋วขาไปแล้วก็ขากลับพร้อมกัน
ใช
เพราะอะไร
่
เพราะเราต้องการความประหยัด
เพราะเราไม่มีตังค์แล้วไม่งั้นเราก็ไปเครื่องแล้ว
เพราะเราไม่มีตังค์
ไม่งองแงนะ
แล้วกระเป๋าเนี่ยเวลาเดินขึ้นต้องเอาให้มันเบาเข้าไว้
เดี๋ยวนะคะขอพูดเรื่องกระเป๋านิดนึงนะคะหมดเนี้ยคือนางจะมาเดินแฟชั่นค่ะ
ไม่ใช่
เสื้อผ้าเสื้อกันหนาวผ้าพันคอ accessory ครบจะไปเดินรันเวย์ข้างบนใช่ไหมคะเดือนเลย
เดือนหนึ่ง ปะ
และตอนนี้ค่ะ
ตาดา
เราก็อยู่กันที่
หานกเขา
ใครก็ตามที่โดยสารมาโดยรถทัวร์เนี่ยหรือว่ารถประจำทางเนี่ยต้องมาหยุดพักที่นี่กันเพื่อมาต่อรถสองแถว
ปวดหลัง อืม อืม
ขึ้นไปที่ภูกระดึงอีกทีนึง
ใช่
ผิดตลอดเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะนี่นิวกระเป๋าขาดค่ะ
ค่ะ
กระเป๋ากระเป๋าที่
เออ
present ว่าแก
คือตอนแรกตั้งใจจะเอาใบนี้ขึ้นฉันไปซื้อจากลาวสบายใจกระเป๋าขาดจริงๆตอนแรกพี่จะเอาอีกกระเป๋านึงใส่ผ้าห่มมาแล้ว
ฉันไปซื้อมาจากลาว แกฉีดอะไร
โดนห้ามเอาไว้
คือ300ใช่ป่ะ
เป๋าเต็นท์แปลว่าอะไร อุ้ยนิวมีกระเป๋าเหมือนแก สลับกันลำบากเลยนะเพราะของเขาไม่มีได้บอกผม
อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้คือเรามาถึงที่ตัวของอุทยานแล้วก็คนเยอะมากค่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะมาเช้านิดนึงค่ะ ก็จะได้คนไม่เยอะคิวไม่ยาวด้วยค่ะ
มาต่อแถวเอาเต็นท์อะ แค่นี้ก็จะถึงอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องไปหาที่ลูกถามกันนะคะโอเคนะไป
ใช่
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงตั้งอยู่ที่ตำบลศรีฐานจังหวัดเลย ตัวภูเขาเป็นภูเขาหินทรายยอดตัด บริเวณด้านบนมีลานกว้างถึง 60 ตารางกิโลเมตร ก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ก็ต้องเดินทางให้ถึงยอดก่อนค่ะ ซึ่งระยะทางจากที่ทำการจนถึงหลังแปนั้น 5.5 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เราก็จัดการเรื่องของการเข้าอุทยานแล้วก็เรื่องของสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงการเดินขึ้นกันแล้ว
ถูกต้อง แล้วก็เวลาขึ้นไปนะคะ มันก็จะมีซัมมันคือเหมือนกับเป็นแต่ละจุดที่จะมีน้ำถ้าตามคำแปลนะ
อะไรไงอะ มีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ตรงแกนเนี่ยเป็นระยะทางที่ขึ้นไป
เออ
แต่อันนี้เป็นความสูง
โอเค
ไป
ค่ะแล้ว
ไป
ไปเลยแกไป
เจอกันแล้วเจอกัน เนี่ย ยังไม่ทันเดินไปไหนเลย เหนื่อยแล้วแม่มารับหน่อยนี่500-800เองเหรอ
ก็ซ้ำแรกไง ที่พักแรกค่ะ
โอ้ยถึงแล้ว
ตอนนี้ถ้าเราดูกันเราผ่านปางก่อข้ามมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สามแหก
ใช่
แหกสมชื่อเลยค่ะ
ถูกค่ะ
ถ้าสังเกตดูนะคะพี่ลูกหาบเขาจะเดินกันชิลมาก ไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนนี้อยู่ที่ซ้ำแรกเลย ตอนแรกเรานึกว่าเกือบถึงแล้วใช่ไหม
มันไม่เห็นหนาวเลยนะ
หิวแ
หิวแล้วอยากกินน้ำมะพร้าวไหม
กฉันสายกินฉันกินได้ทุกอย่างไป
ฉันอยาก ฉันอยากกินน้ำแดง
ของแกอร่อยปะฮะ
ซ้ำข้างก็วุดเลย
เลย
มางี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไปเถอะ
แม่กลัว กลัวมากเลยนี่ของผู้ชาย
จริงๆแล้วนะคะที่เนี่ยค่ะ มันก็มีห้องน้ำให้เข้ากันค่ะ
แกเข้ามาด้วยกันไหม
ไปไปไป โอ้ยคนเดียวก็เต็ม
โอ้โหโตแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ซัมกอซาง ก็เหมือนกับครึ่งทางแล้วค่ะ ก็มีอีก จากนี้ไปก็
อีก6 ซัม
6จุดพักพอดีเลย
ครึ่งแล้วเหรอคะนี่
ครึ่งแล้วค่ะ ไปค่ะแพรอย่าโอเอไป
อ๋อ ก็คือ
ตอนนี้นะคะถึงซัมกกว่ากันแล้วค่ะ
ค่ะ
เรามีการตั้งปฏิฐานกันไว้ว่าเราจะกินทุกซัมค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
เขาโตที่ โอ้ เต้งเลย เฮ้ยรูปนี้ได้ว่ะ
โคตรมาเต็ม
ตอนนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาถึงซัมสุดท้ายกันแล้วก่อนที่เราจะขึ้นไปที่หลังแปค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งซัมนี้ก็เรียกว่าซัมแคร่นั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว พร้อมกันหรือยังคะทุกคนเอาละค่ะ
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมอุ้ย
ไปเลยค่ะยืดเส้นยืดสายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปเลย ฉันจะไม่ถือกระเป๋าให้เธออีกแล้ว <laughs> จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดนึงค่ะ
เป็นจุดที่
แสดงให้เห็นถึงความรักเพื่อนมากไปแล้วคนหนึ่ง
ใช่
รอด้วย เราไม่เหนื่อย เหมือนที่บอกเราไม่เมาใช่ไหม
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
จ้ะจ้ะ
เมื่อยเราไม่เมื่อย
ดูสิพอเขาบอกว่าพอขึ้นไปถึงข้างบนปุ๊บอะ จะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องเหนื่อยขนาดนี้เพื่อมาที่ภูกระดึง
ต้องไปรอดูข้างบน
เพราะมันสวย
ว่าธรรมชาติมันจะคุ้มค่ากับการที่เราเดินมาขนาดไหน ตอนนี้ หมดแรง
กระเป๋าพวกเรา
กระเป๋าพวกเรา
พี่คะกระเป๋าพวกหนูหนักไหม
แล้วเราก็เจอกับพี่ลูกหาบที่เป็นคนหากระเป๋าพวกเราขึ้นมานะคะ
หนักมากใช่ไหม โอเคค่ะตอนนี้ถึงเรียกว่าจุดพีคเลยหรือว่าจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นไปที่หลังแปซึ่งก็คือบริเวณด้านบนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ดูบันไดดูบันได
ไม่ชัน
ไม่ชันกำลังดีที่เขาบอกว่ามีบันไดเลื่อนไงคะ
ไม่เหนื่อย
ตาลอยเลยไม่ชันไม่เหนื่อย
ไม่ชัน
บันไดชันมากเลยค่ะ แต่ตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่พี่ลูกหาบเมื่อกี้เขาบอกว่ามันจะมีความชันเนี่ยประมาณเกือบ90องศาเลยค่ะแต่ขึ้นตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บก็เหลืออีกนิดเดียวจริงๆค่ะ มาค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ ดีใจมาก พูดเลย
นี่ไงนี่ไง
ประทับใจ ภูมิใจ
ที่เดินขึ้นมา6ชั่วโมงกว่าเพื่อป้ายนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ ไม่เหนื่อยเลย
เดี๋ยวนะพักหายใจกันไม่เหนื่อย
ไม่ค่ะ ชิวๆ
อือฮึ
แล้ว
ถึงแล้วค่ะตอนนี้เรามาถึง
ค่ะ
จุดที่เรียกว่าหลังแป
ใช่ซึ่งก็เป็นจุดสูงสุดแล้วนะคะของภูกระดึงค่ะตรงนี้ค่ะก็จะมีป้ายที่ทุกคนมาแล้วต้องมาถ่ายรูปค่ะแต่สังเกตว่าบางคนพอมาที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเดินต่อไปอีกเพราะว่าตัวของสถานที่ทำการเนี่ยที่เราจะไปนอนไปเช่าเต็นท์ไปอะไรกันก็จะไปไกลอีกสักประมาณ5กิโลค่ะ
นี่ ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ ต้องอยู่ห่างออกไป ไปค่ะเราไปเถอะ
ไปมีคนรอถ่ายรูปเยอะ
ค่ะ ไป
ประชาชนด้วยครับผม
บัตรประชาชนอยู่ข้างล่าง
ของใครก็ได้ ก็
ห้ามบัตรประชาชน
ครับ ของใครก็ได้
ใครก็ได้เอามา
ต่างด้าวก็ได้ครับ
ต่างดาว
อ๋อ
พูดมาช้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วพี่จะเอาบะหนูไปทาอะไร
ตามมือปะคะ
เอาข้าวเหนียวหมูแทนก่อนได้ไหม
ซิ่งอ่ะชีวิตดีเพราะว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานเขากางเต็นท์ไว้ให้เราแล้วค่ะทุกคน
ทำไมแกต้องใช้เสียงสองด้วยอ่ะ
เสียงสองก็มาดีใจ
วิธีเลือกถุงนอน
ดม
ใช้ได้หนึ่ง วิธีเลือกถุงอันนี้
โอเคได้ถุงนอนแล้วโอเคลองนอน
ต้องบอกว่ากว่าจะถึงได้นะคะ ก็เหนื่อยมากค่ะ แต่ความเหนื่อยยากนั้นก็แฝงไปด้วยความสนุก และเราก็ได้รู้ถึงความรักความสามัคคีของเพื่อนๆทุกคนที่มีต่อกันค่ะ
อุปกรณ์เครื่องนอนครบแล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปเลือกเต็นท์กันเลยค่ะ
มาค่ะ
มา
เพื่อนสตรองมาก
ใช่แกไม่รู้ฉันสตรอง
ตามแล้วแต่
มันหนักไหมถึงเต็นท์แล้วค่ะ
ถึงเต็นท์แล้ว เดี๋ยวตอนนี้พักเหนื่อยก่อน
เดี๋ยวเรา พักเหนื่อย
อันนี้มันรูดเอาหรือเอามีดกรีดได้
รูดเอา
รูด
โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวจัดของจัดสัมภาระก่อนนะคะเดี๋ยวดูกันว่า
แต่นอกจากนี้นะคะด้านบนของภูกระดึงอย่างที่บอกไปค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะมากเลยค่ะ
ถอดรองเท้าด้วย
จะมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามดูได้สัปดาห์หน้าค่ะ